สวัสดีทุกท่านนะครับผมผมเตอร์ตอนนี้อยู่ในเกม Terraria กันนะครับ รู้หรือเปล่าทำไมผมทำคลิปแบบรวดเร็วแบบนี้ โอ้โห ลงไปตบรังผึ้งตายแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหแหลกเลย ผมก็ว่าจะปักท็อตนะ ก็ไปแบบนี้มันมันก็โดนเป๊ะๆ โอ้โห จะอยู่ทำไมตรงนั้นวะ แล้วเราก็ทำการฆ่าผึ้งต่อไปเลยนะ เราก็มีลูกน้องเป็นนกตัวนี้ตัวเดียวนี่แหละ damage ก็ทำได้ทีละสิบ ตอนนี้มันอยู่ biome jungle เลยนะ มันใกล้จะตายแล้วนะ ลูกน้องผึ้งออกมาจากตัวมาละ ตีมันมันก็จะตายแล้วนะใกล้จะตายแล้วตีอีกสองสามทีมันก็ตายตายสวย และสิ่งที่เราต้องการอันดับหนึ่งคือไอ้นี่ฮะแล้วก็ระเบิดผึ้งนะอ๋อเราไม่ได้ระเบิดผึ้งเหรอ ช่างมันเถอะเรา craft ได้อยู่นะ ดูดูกับไกด์เอานะว่ามัน craft ระเบิดผึ้งยังไง craft ในนี้ craft โดยใช้โต๊ะ Anvil Anvil ใช่ไหม มันใช้โต๊ะ Anvil ไอ้นี่ได้ไหม อ๋อได้ได้ได้ craft มาเลย สองลูกก็พอ แล้วค่อยมาปั๊มมาทีหลัง แล้วเราก็จะได้เยอะเองหรอก เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปฆ่าบอส อะไรนะ Wall of Fence ประมาณนั้นมั้งเออบอสนั่นแหละเออ บอสกำแพงเนื้อ เรียกง่ายๆเลย คลิปนี้ก็จบไปเหอะ จบไปเลย เย่ ได้ระเบิด